ก็ตอนนี้ดู ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ ว่าจะออกกฎระเบียบให้กับเราหรือเปล่าว่าจะให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถซื้อได้หรือไม่ ถ้าหากว่าสามารถซื้อได้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเราก็พร้อมที่จะซื้อวัคซีนเหล่านั้นมาบริการพี่น้องประชาชนครับ
คาดว่าถ้าเกิดว่ามีการอนุมัติจริงๆเราจะมีการจัดซื้อวัคซีนอะไร
ก็จริงๆแล้วก็อยากได้ไฟเซอร์ อยากได้โมเดอร์นาครับ มาให้กับพี่น้องประชาชน อยากได้ของที่มีคุณภาพที่ดีเป็นเอ่อ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ ที่ป้องกันเชื้อเอ่อ เดลต้าได้นะครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าได้มาจริงๆในพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่แรกคะที่เราจะ
พื้นที่แรกก็คือพื้นที่เสี่ยงที่สุดนะครับ ก็คงจะน่าจะเป็นอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมือง และอำเภอต่างๆที่อยู่รอบนอกที่มีผู้ติดเชื้อโควิดมากมายเราก็จะเรียงลำดับความสัมพันธ์นะครับ จากน้อยจากมากมากจากมากความสำคัญมากนะครับ ว่าเป็นติดเชื้อโควิดมากไปหาน้อยครับ
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะที่จะนำ โมเดอร์นาถือว่าปลาบปลื้มมากที่ได้รับแมสนะคะและยิ่งจะปลาบปลื้มไปกว่านั้นของพี่น้องประชาชนในยุควิกฤตโควิดอย่างนี้นะคะ ของทุกท่านที่มาซื้อของที่ตลาดหนองใหญ่นะคะ ขอมอบแมสให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาจับจ่ายใช้สอย เอามาเด้อผู้ใดว่าไม่เคยเห็นนายกมาเดินซื้อของบ่อยค่ะเห็นบ่อยค่ะมาซื้อของที่ตลาดหนองใหญ่แต่วันนี้ท่านบอกว่า
นำเอาหน้ากากอนามัยนะครับจำนวนสองร้อยกล่องนะครับมามอบ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ
กระทรวงมหาดไทยยังไม่ทราบว่าจะอนุมัติหรือเปล่านะครับแล้วไปซื้อวัคซีนมาเพิ่มเติมจากที่รัฐบาลได้จัดสรรมีสุขการค้าขายก็ให้ค้าขายดีเจริญรุ่งเรือง
การประธานตลาดแม่ตลาดด้วยมาแม่แม่ประธานมา
เรามีของ บริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นอย่างนี้ตลอดไปนะคะ เราได้มี พี่น้องของเราร่วมทำโรงทานที่ตลาด
ลูกค้าอย่าลืมล้างมือก่อนเข้าตลาดนะครับ ท่านนายกอบจนำมาฝากนะครับได้รับและห่วงใยจาก อบจ ท่านนายกอบจฝากมานะครับ ฝากรักและห่วงใยนะครับ
คิดอันนี้แล้วมันคิดคิดคิดอันนี้แล้วมันคิดบ่ออกมันอยากกินหยังไหม